ชาวนาฟังทางนี้ก่อนเลย ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เขากำลังแจกเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สิบ ไร่ ให้กับคนที่ปลูกข้าวนาปลัง ได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใครที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงการเกษตร ภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ บอกเลยว่าอดไม่ได้เงินนะ โครงการนี้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรปลูกข้าวนาปลัง โดยจ่ายเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สิบ ไร่ หรือก็คือจากครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะใช้เงินจากงบเดิมที่เหลือจากรอบก่อนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ไม่ได้ของงบใหม่ให้ปวดหัวงบประมาณบอกไว้ก่อนเลย การจะได้เงินไม่ยากเลยนะ แค่คุณเนี่ยปลูกข้าวนาปลังสมมุติว่าปลูกสักแปดไร่ แล้วไปขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตร คุณก็จะได้เงิน แปดพัน บาทนะ สดๆเข้าบัญชีจากรัฐ แต่ถ้าใครปลูกมากกว่า สิบ ไร่ ก็ขอแค่ได้ หนึ่งหมื่น บาทก็พอนะ เพราะว่าเขาจำกัดเพดาน ไม่ใช่บุฟเฟ่ไร่อย่างแน่นอน ซึ่งการแจกเงินในครั้งนี้ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้เกษตรกรทันที เป็นการใช้งบเดิมนะ ไม่ได้เพิ่มภาระงบประมาณ และคนที่ปลูกนาปีหรือว่านาปลังเนี่ย ก็จะได้สองเด้งกันเลย แต่ว่ามันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ จะไม่มีแจกแบบนี้อีกแล้ว คุณต้องขึ้นทะเบียนภายในเวลาที่กำหนด ไม่งั้นก็อดเหมือนกัน ส่วนคนที่ไม่ได้ปลูกข้าวนาปลัง อันนี้ก็อดด้วยนะ อย่างเช่นปลูกมันปลูกอ้อยเนี่ย ไม่เกี่ยวกัน และที่สำคัญบางมาตรการที่เคยใช้ อย่างเช่นฝากข้าวในยุ้งฉางหรือว่าชะลอขายข้าว คราวนี้ก็ไม่ผ่านมติครม.ด้วย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็กลัวว่าจะกลายเป็นภาระข้าวบูดในอนาคตนั่นเอง โครงการนี้เขาเรียกว่าทำหมันกันเลยนะ เพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายของการอุดหนุนแบบนี้ รัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปจะเน้นทำให้เกษตรกรแข็งแรงด้วยตัวเอง ไม่ใช่แจกเงินอย่างเดียว แต่จะหาทางเพิ่มมูลค่าให้ข้าวหรือว่าส่งเสริมปลูกพืชที่มีรายได้ดีกว่า พูดง่ายๆก็คือไม่แจกแล้วนะ รอบหน้าใครจะมารอเงินเนี่ยเหมือนกับรอหวยรัฐบาลไม่ได้แล้วนะ สรุปนะ ถ้าใครเป็นชาวนาปลูกข้าวนาปลัง รีบไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะได้รับไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ของฟรีมีจริงนะ แต่อาจจะต้องรีบกันหน่อย รีบไปขึ้นทะเบียนเลย โดยการติดต่อกรมส่งเสริมการเกษตรใกล้บ้าน แล้วก็เตือนพ่อเตือนแม่เตือนเพื่อนบ้านกันด้วยนะ